สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงรีวิวนะครับหายไปหลายวันนะครับก็ยังคิดถึงสมาชิกในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สมาชิกที่กดดูติดตามของช่องแอดมินนะครับ วันนี้นะครับแอดสิงได้นำตัวสายร้อนนะครับมารีวิวนะครับก็คือโกเมาส์แดงนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ โกเมาส์นะครับได้ทำออกมาแล้วนะครับเป็นสองตัวนะจะมีตัวซองขาวนะครับซองขาวนั่นคือเป็นตัวเก่านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่นะครับตัวเก่านะครับเป็นยังไงแอดสิงก็ได้นำตัวอย่างมานะครับเผื่อมีคนสงสัยนะครับว่าตัวเก่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือตัวเก่านะครับ ตัวเก่านะครับของโกเมาส์นะครับก็เป็นรูปภูเขาไฟนะครับภูเขาไฟเป็นซองสีขาวประมาณนี้นะครับแอดมีแบบซองนะครับเลยเอาแบบ carton มาให้ดูแทนนะครับ อ่านี่ก็คือเป็นตัวใหม่นะครับเอามาดูการรีวิวของบุหรี่โกเมาส์แดงตัวใหม่นะครับโลโก้เดิมนะครับก็จะมีภูเขานะครับแล้วก็เขียนโกเมาส์เหมือนกันนะครับแต่ภูเขาตรงนี้นะครับจะเป็นสามเหลี่ยม จะไม่มีสีทองนะครับนี่คือแบบเก่านะครับแบบเก่าแล้วก็ตัวแบบใหม่นะครับตรงนี้นะครับโกเมาส์ตัวอักษรนะครับเขียนเหมือนกันนะครับตัวใหม่แล้วก็จะมีเป็นแถบสีแดงนะครับเป็นลวดลายนะครับแล้วก็โลโก้นะครับก็จะเป็นสีทองนะครับ นี่คือข้างซองนะครับข้างซอง อ่านี่คือหลังซองนะครับ อ่าก็จะมียี่สิบมวนนะครับยี่สิบมวน อันนี้คือข้างหน้านะครับ เอามาดูตัวซองนะครับตัวซองเป็นซองแข็งนะครับซองแข็งมุมของตัวบุหรี่นะครับไม่คมนะครับมุมมีส่วนโค้งนะครับกระดาษของตัวซองเป็นกระดาษอ่อนนะครับเป็นกระดาษอ่อนนะครับกดลงง่ายนะครับไม่ถึงกับแข็งนะครับเก็บใส่กระเป๋าก็ยังสะดวกเหมือนเดิมนะครับ มาดูข้างในของตัว โกเมาส์ตัวใหม่นะครับ ในการเปิดนะครับก็เปิดลอกกระดาษด้านข้างออกเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ในการเปิดนะครับใช้การเปิดจากข้างหน้าได้เลยครับ อ่านี่ก็คือตัวฟอยล์ของตัวโกเมาส์แดงตัวใหม่นะครับฟอยล์เป็นฟอยล์สีทองนะครับฟอยล์สวยนะครับสวยสวยมีเป็นแถบโลโก้เหมือนด้านหน้าครับเป็นตัวสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับเป็นสามอันนะครับฟอยล์ทำมาสวยนะครับ อันนี้คือด้านในนะครับของตัว บุหรี่โกเมาส์นะครับตัวใหม่ก็ด้านในมวลสวยนะครับสีขาวสะอาดนะครับ ตัวม้วนนะครับนี่คือตัวมวลของบุหรี่โกเมาส์นะครับเป็นขนาดมวลกานะครับตัวกรองนะครับตัวกรองให้มาคล้ายๆกับตัวเก่านะครับก็ขนาดเท่ากันนะครับตัวใบยาก็จะให้มามากกว่ามาตรฐานนะครับตัวยานะครับ ก็ยังมีบางพื้นที่นะครับที่กดลงนะครับตัวยาไม่ถึงกับแน่นนะครับเทียบตัวเก่าตัวเก่าแน่นกว่านะครับจะมีรอยยับนะครับของตัวกระดาษนะครับอันนี้คือใบยาก็ไม่ถึงกับแน่นนะครับแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะครับนี่คือรอยยับนะครับประมาณนี้นะก้นกรองก็ได้มาตรฐานเดิมนะครับก็มีความแข็งนะครับมีความแข็ง ไอ้เรามาดูนะครับรสชาติของตัวโกเมาส์ตัวใหม่นะครับว่าเป็นตัวร้อนระดับไหนนะครับแล้วก็ตัวยาละลายเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่สิงห์ได้ลองมานะครับตัว บุหรี่โกเมาส์ตัวใหม่นะครับ ตัวยานะครับมีการละลายช้านะครับ ละลายของตัวยาช้านะครับ ช่วงต้นนะครับก็จะเป็นร้อนนุ่มนะครับ พอมากลางๆนะครับ ก็จะมีความเข้มของตัวยามานะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับ ก็ยังนุ่มกว่านะครับ เป็นบุหรี่ร้อนนุ่มนะครับ แล้วก็ตัวควันนะครับ ตัวควันก็ออกมาเยอะนะครับ ควันออกมามากนะครับ ก็เทียบตัวเก่าได้เลย ตัวกรองนะครับ ตัวกรองในการดูดของตัวโกเมาส์ใหม่นะครับ แรงในการดูดเบานะครับ ก็ไม่หนักนะครับ ก็เหมาะสมสำหรับคนที่ชอบบุหรี่ตัวร้อนนุ่มนะครับ ใครอยากให้แอดสิงห์นะครับรีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ราคาซองนะครับแอดสิงห์ขายอยู่ซองละ ยี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ราคาต้นนะครับ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครสนใจจะลองตัวโกเมาส์ตัวใหม่ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ